รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เก๋มามาส่งรถที่บ้านลูกค้าอีกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่มะนาวหวานนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องเป้แล้วก็น้องหมูนะคะ น้องเป้กับน้องหมูทำงานอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่อายิเบตาโกฮะ
อ่าเบทาโกเนาะอายุงานเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเนาะแล้วก็ของเราวันนี้ได้รับโปรอะไรคะ
โจช่วยดาวฮะ
ได้รับโปรช่วยดาวนะคะ ตอนนี้ของโปรที่ร้านดีมากเลยนะคะ ใครสนใจรถสามารถโทรสอบถามพี่ๆกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็วันนี้ที่พี่มาส่งเนี่ยมีค่าจัดส่งหรือมีอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะส่งให้ฟรีๆถึงบ้านเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสองสาม
รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี
โลอินอินดี้คุณภาพดีดี
รถบ้านอินดี้ ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี